เขากลับมาแล้วนะเว้ย
เออ พี่เขากลับมาแล้ว แต่ปืนอะอย่าชะลอนะ
ไอ้เหี้ยหวัดเสียวชิบหาย
<laughs>
อยู่กับรายการ
มันต่อ
กูต้องลองนะครับ เป็นไง
สัป
แม่นขนาดไหนมึงสิบคู่
สัปดาห์นี้กูว่ากินเยอะอะ แม่นจัด
ผมจำได้ว่าผมแม่งผิดประมาณ สองสาม คู่อ่ะ
อือฮึ
อ่ะ มาเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยละกัน
อ่าฮะ
liverpool เจอไบรตัน อันนี้พวกเราถูกทั้งคู่
กิน กินเต็มครับ เรา liverpool ครับสู้ๆแม่งทำได้
ครับ
นะครับ เรามาดู
เสียผู้เล่นตัวจริงก่อน ถูกใจไหมนัดเนี้ย
เฮ้ย ถูกใจอยู่นะ
อืม
แม้ว่ามันจะเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าโอเคแหละนะครับ อ่ะ มาดูก่อนว่ามีใครบ้างนะครับ ประตูก็อลิสันเบเกอร์ กองหลังก็ อ่า โกนาเต้ ฟานไดยืนคู่กันอยู่แล้ว แล้วก็เคอร์เคสกับโจโกเมส
อืม
ซึ่งโจโกเมสเนี่ยลงมาเล่นในเกมก่อนหน้านี้ก็เล่นดี ผมว่าโอเคอยู่นะครับ กองกลางเนี่ย กาเฟนแบกกับ อ่า เคอร์ติสโจน
อืม
ซึ่งแบบโจนนัดนี้คือแบบ โอ้โห สุดยอด ชอบนะ โซโบสไลนะครับ แล้วก็ฟอเรนเวส อ่า แม็กอาริเตอร์
อืม
ส่วนหน้าเป้าก็ฮูโกอิกิติเก้ผู้ซัดไปสองลูกเลยมั้ง
ใช่
อืม
เหมาเลย
ใช่
แล้วเกมเนี้ย ได้ประตูเร็วด้วย
ใช่ แบบถ้าใครแม่งเปิดทีวีไม่ทันอ่ะ
อืม
ก็ดูไม่ทัน
ต้องรอพักครึ่งนะครับ
<laughs> อืม
สำหรับลูกเกมเนี่ย ผมอะไม่ได้ดูครึ่งแรกเว้ย ผมมาถึงบ้านครึ่งหลัง
อืม
เออ แต่ว่าตอนที่มาดูไฮไลท์ย้อนหลังสำหรับครึ่งแรกอะ ก็รู้สึกเหมือนว่า liverpool มันเล่นง่าย กองกลางเคลื่อนบอลได้ค่อนข้างดี
อืม
อันนี้คุณน่าจะดู
คือ
ทันอยู่ มันเป็นยังไง
ผมอยากบอกว่าในช่วงครึ่งแรกอะ liverpool อะหลังจากที่แบบฉวยจังหวะโอกาสจากความผิดพลาดของไบรตันที่แบบเปิดบอลแล้วมันแบบมาตรงกลางแล้วอิคิติเก้ก็ตวัดเข้าไป
อืม
ปุ๊บ liverpool อะพอได้หนึ่งลูกอะเขาก็ครองเกมนะ
อืม
บุกขย่มแบบไบรตันตลอดเลยอะไบรตันก็แบบมันก็แบบทำอะไรไม่ได้แต่ว่าความเป็นไบรตันอย่างหนึ่งคือเหมือนอาโมริมอย่างหนึ่งคือมึงค่อนข้างหัวดื้อคือเหมือนมั่นใจในปรัชญาฟุตบอลตัวเองในการต่อบอลน่ะ
อืม
มึงก็ยังเล่นต่อบอลเหมือนเดิมแล้วก็ทำอะไร liverpool ไม่ได้มึงก็ยังแบบไม่ปรับอ่ะ
อืม
เออในครึ่งแรกก็คือแบบไบรตันพยายามใช้อ่าสไตล์ตัวเองสู้กับสไตล์ liverpool ซึ่งแบบมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ในความคิดผมนะ
อืม
เออแล้วมันก็กลายเป็น liverpool ที่แบบจะเฉี่ยวแบบ สองศูนย์ สองศูนย์ แต่มันแบบไบรตันก็เขาเรียกว่าอะไร เฉี่ยวเหมือนกันแต่จะเฉี่ยวเยอะในครึ่งหลัง แต่ว่าครึ่งแรกก็ยังแบบ
อืม ก็
liverpool มันดูดีกว่า
ก็ยังไม่คมพอ
อ่า แล้วก็
อ่า
จุดสำคัญต่อมาคือโจโกเมสเจ็บ แล้วก็ทำให้ต้องเปลี่ยนซาร่าลงมา
อืม
พอเปลี่ยนซาร่าลงมาซอบอสไลก็ต้องปรับไปเล่นเหมือนปรับ
ไปยืนกลางปะ
ไปไปยืน
กลางค่อนค่อนวิงแบ็กปะ
เหมือน ใช่ไปยืนเหมือนแบบเป็นทำหน้าที่แบ็คอะลงมาก็แบบเออ
เออ คือผมอะดูตอนที่ซาร่าลงมาละแล้วเห็น
อืม
liverpool แม่งขย่มขย่ม
อืม
แต่ว่าพี่ท่านก็ยิงออกไปเองบ้าง ยิงไปชนเสาชนคานบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือเป็นอะไรที่น่าเสียดายสำหรับโมซาร่าก่อนที่จะไปเล่นแอฟริกาเนชั่นคัพนะครับ
ใช่ อืม
อืม
นั่นแหละ แต่ผมก็อย่างที่บอกผมรู้สึกว่าเนี่ย ถ้ามีหัวแข็งเหมือนอาโมริมที่แบบกูจะหลังสามเนี่ยนะ
อือฮึ
เออ ไบรตันนี่พอกันเลย กูจะเล่นแบบนี้อ่ะ
อืม
<laughs> อารมณ์นี้เลยอ่ะ แบบนะ
ส่วนตัวสำรองในครึ่งหลังของ liverpool อ่ะ พวกเคียซ่าพวกอะไรอย่างเงี้ยที่ลงมาใช่ไหม
อืม
ผมก็รู้สึกว่า เออ มันก็มันก็เข้าใจหมดแล้วว่ามันต้องทำอะไร เหลือเหลือแค่ความคมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะมีจังหวะเล็กๆน้อยๆที่ประมาณแบบว่าเขาดื้อจะยิงเองนะสำหรับหลายๆคนอ่ะ
อืม
บางทีถ้าส่งสักหน่อยอย่างเงี้ย อาจจะได้ลูกสามอย่างเงี้ย หลายจังหวะละ
ใช่
ผมคิดว่าน่าจะกลับมาแล้วนะสำหรับ liverpool อ่ะ
อืม
อืม นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์หน้า พี่ๆเขาจะร้อนแรงต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสำหรับ liverpool นะครับ
เออ ตอนนี้น่ากลัวแล้ว
อ่า
เพราะว่าวันนี้ครับ มุกวันนี้คืออะไรรู้ไหม ผมแม่งรู้สึกปวดหลังชิบหายเลย
ตามพี่จอมเหรอมุกพี่จอม
เออ
เขาตามหลังมาแล้ว มันเสียวๆวาบ
เขาเขาเสียวๆมากว่า คือไอ้แบบมุกผมวันเนี้ย ที่ทำงานผมคือเหมือนชัตเตอร์กดติดวิญญาณอะ
ๆอ่ากระโดดขี่เหรอ
ขี่คออยู่แล้ว โอ้ยปวด ปวดคอมาก
อืมอ่ะ
นะครับ
ต่อไป chelsea เจอกับเอเวอร์ตัน
อืม
คือในในคลิปสั้นอ่ะ ผมตอนนั้นผมยังมั่นใจอยู่ว่าเอเวอร์ตันอ่ะ แม่งจะยันเสมอ
อืม
หรือว่าไม่แพ้ chelsea ปรากฏว่าลูกเกมอ่ะ ถ้าดูแบบผ่านๆนะ
อืม
ก็คือเอเวอร์ตันอ่ะ แม่งไม่คมเองเว้ย
อ่า
แล้ว chelsea แม่งคมกว่า ทั้งลูกที่พาวเมอร์ยิง ทั้งลูกที่กูสโตยิงอ่ะ ก็คือแบบ
อืม
chelsea คมกว่า แบบแล้วยิงสองลูกมุมเดิมด้วยนะ สวยๆ แรงๆ นะครับสำหรับตัวผู้เล่นของ chelsea ก็เป็นซานเชสนะครับ
ใช่
อ่า แล้วก็
ไปกองหลังก็เป็นโชโลบากับโฟฟาน่านะ
เซนเตอร์เป็น โฟฟาน่าอ่า
แล้วก็แบ็กก็เป็นคูคูเรย่ากับปาโลกุตโต้นะครับแล้วก็กลางเนี่ย
อืม
ตอนนี้เหมือนแบบเป็น เหมือนจะเป็นเขาเรียกกลางรับถาวรแล้วแหละ ริเจมเนี่ย
อืมแน่นมาก
เออแล้วเล่นได้ดีด้วยนะครับ เอนโซ เฟอร์นันเดส คู่กับเอนโซเนาะ แล้วก็เขากลับมาแล้วครับ
อืม
นะครับโคลพาเมอร์
อ่า
น้องหนาวนะครับ แล้วก็อเลกันโดกานาโชนะครับ เด็กเรานี่เอง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่าเปโดเนโตนะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นเจ้าเปโด
คือตอนเนี้ยบอลของเชลซีอ่ะผมรู้สึกว่าลิสเจมอ่ะก็คือทั้งรับทั้งส่งบอลออกข้างและ
อืม
direct สู่กองหน้าได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ในขณะที่กานาโชอ่ะก็คือใช้ความเร็วของตัวเองได้ค่อนข้างดีนะ คู่กับเนโต้ก็คือเร็วมากเลย ปัญหาเดียวก็คือกานาโชยังเบิกสกอร์ไม่ได้ แต่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เกมกับเชลซีได้ค่อนข้างดี
อืม
ในขณะที่จังหวะเล็กๆน้อยๆอ่ะเชลซีเก็บได้ดีกว่านะครับ ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ย คือเหมือนพักบอลแล้วกองหน้ามันต้องส่งกลับมาให้กองกลางเป็นคนจบอ่ะ
อืม
เออ มันจะคล้ายๆอาร์เซนอลในความคิดผมนะ แต่ผมรู้สึกว่า
อืม
เอเวอร์ตันเขาไม่คมเองก็เลย ก็เลยแบบทำอะไรเชลซีได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็เป็นผลดีสำหรับอาร์เซนอลแฟนอาร์เซนอลอย่างผม เพราะผมรู้สึกว่าเชลซีเอาทอฟฟี่ลงให้ละ เดี๋ยวนัดหน้ากูต้องเจอเอเวอร์ตัน
อ่า
ลูกอมน่าจะไม่ติดคอนะครับ
ไปเยือนในบ้านอ่ะ
<laughs> ก็ น่าจะไปเยือนฮิลดิกินสันนะ
อ่า
ถ้าจำไม่ผิด เออ นะครับ อ่ะมีอะไรจะเสริมสำหรับเชลซีไหม
จริงนะ ผมว่ามันกลับมาแล้ว แต่ว่ามันเป็นคู่ที่อาจนี้สารภาพเลยว่า
อืม
ดู liverpool ไง
อืม
เออ ก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมีอะไรที่จะแบบว่า
ใช่
พูดพูดต่อในของเชลซี
ครับ
นะครับ แต่ก็ไม่คิดว่าแบบเอเวอร์ตันจะสู้ไม่ได้ แต่คู่นี้เราก็ให้ให้ใครเชลซีป่ะ
นายให้เชลซีเราให้เอเวอร์ตัน เออ
อืม
นะป่ะ
คู่ต่อไปนะครับ
ต่อมาเป็นคู่เที่ยงคืน
ตอน ใช่
นะครับ
คู่เที่ยง
รู้สึกจะเป็นเบอร์ลี่กับฟูแลม
โหแรง
และอันเนี้ยพวกเราให้ฟูแลมนะครับ รายละเอียดก็ไม่ขอลงแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดูคู่นี้
เหมือนกันครับ คู่นี้ผมต้องแบบว่าพัก
เออ ผมพอดีผมกับคุณทอสไปเตะบอลมาเมื่อวันเสาร์นะครับ ก็เลยแบบเออพักกินข้าวไม่ก็งีบอะไรอย่างงี้นะครับ
อ่า
อันนี้เราก็ให้ฟูลแลมทั้งคู่ เออ นี่คุณถูกสามคู่รวดเลยนะ ส่วนผมผิดไปคู่หนึ่ง
เออ อืม
แล้วก็อาร์เซนอลนะครับ เจอกับวูฟแฮมตัน
อืม อ่า
สำหรับอาร์เซนอลขอแยกไปบ่นแล้วกัน
อืม
อ่าแต่อาร์เซนอลเจอวูฟนี้ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง
สกอร์
สกอร์แต่กูไม่ได้ยิงเอง
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่กูเครียดมากสำหรับอาร์เซนอล
โอ้ย เออ เออ เดี๋ยวค่อยมาฟังบ่นนะ เพราะว่ามันมีแบบบาปในบาปอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย
แต่กู
นะครับ
บ่นอย่างหนึ่งแล้วกันว่า ไอ้เหี้ยทุกทีมที่เจอจ่าฝูงเนี่ย เล่นดีทุกทีม เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ เวลาเจออาร์เซนอลแม่งต้องเก่งเป็นพิเศษ โอ้โห เป็นไงล่ะ นายให้ไว้ไม่ต่ำกว่าสามลูก
อืม
ใช่เขาว่ายิงคนเดียวสามลูกไอ้เหี้ย
<laughs> นะครับ
ต่อมาครับเป็นวันอาทิตย์
อืม วันอาทิตย์นะครับ คู่พาเหรดก่อนเลย
ชิส อ่า กับซิตี้นะครับ
อือหือ
ผมยังส่งข้อความไปบอกคุณทอสเลยว่า เฮ้ย
สู้ได้
พาเลซมันสู้ได้วะ
ส่งมาปุ๊บแม่งโดนปั๊บ
โดนฮาแลนด์มงเลย
เออท้ายครึ่งแรกจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการทำแบบก็เรียกว่าอะไรเกมรุกครั้งแรกเลยมั้งของซิตี้แล้วก็การจับบอลน่าจะแบบครั้งที่แปดครั้งที่เก้าของฮาแลนด์
เออ ใช่
มงปุ๊บแบบโล่งๆแบบ เฮ้ยทำไมมันขนาดนี้วะ มันง่ายอย่างนี้ฮะ
ก็ เออ ก็ไม่มีอะไรจะแบบ
อืม
บ่นเลยอ่ะ คือบ่นไม่ออกอ่ะนะครับ
อืม
ตัวผู้เล่นก็เป็นดอลลารูมานะครับ
อืม
เซนเตอร์ก็เป็นกาดิโอกับดีอาร์สนะครับ
อืม
อ่า แบ็กก็เป็นนูเนสกับโอไลลี่
อืม
อ่ากองกลางก็เป็นเบนาโดซินวา
นิโก้กอนซาเลส แล้วก็
ไรเดอร์นะครับ
อ่า
ส่วนปีกก็เป็นแชร์กีกับฟิลโฟเดนแล้วก็เออร์ริงเบลฮาแลนด์ยืนเป็นศูนย์หน้าครับ คือเหมือนเป๊ปแม่งรู้ว่าจะโดนถล่มนะเว้ย
อืม
ในความรู้สึกคือแมนซิตี้ตั้งรับและสวนกลับอ่ะค่อนข้างจะ
อืม
มีประสิทธิภาพ กูนึกว่ามูรินโญ่คุมแมนซิตี้อ่ะ เออแล้วคือแบบในในภาพจำกูคือเหมือนแบบฮาแลนด์แม่งโคตรเหมือนด็อกบาเออประมาณนั้นเลย
<laughs>
แต่อีลูกที่ฮาแลนด์มงอ่ะ คือพาเลสมันก็ปล่อยเกิน รู้สึกว่าจะเป็นนี่ป่ะริชาร์ดป่ะ
อ่า
เออที่แบบคริสริชาร์ดอะที่แบบยืนอยู่ข้างหลังอ่ะ จริงๆจริงๆเขาควรจะยืนอยู่ข้างหน้าฮาแลนด์เว้ยเหมือนเขาเผลอตัวไปวิหนึ่งอ่ะเออแล้วฮาแลนด์มันก็แบบเด็กปีศาจอ่ะมันเคลื่อนตัวเร็วอ่ะเออ
อืม บอลเปิดแม่งก็แม่นเกิน โค้งเข้าหัว วิ่งเข้าหา
อืม
เออ แล้วแบบไอ้จังหวะไอ้คนข้างหน้าก็กระโดดไม่ถึงไอ้คนข้างหลังก็มาร์กไม่ทันอ่ะ
อืม
เออ แต่ถามว่าพาเลซอ่ะจริงๆอ่ะก่อน สี่สิบเอ็ด นาทีเล่นดีมาก เล่นดีแบบสู้ได้ เล่นดีแบบโอกาสเหน่งๆอ่ะมีมันมากกว่าซิตี้ด้วยซ้ำไป
เออมัน
ซิตี้แบบโอกาสเข้ากรอบมันประมาณสามครั้งหรือไงอ่ะ แต่ว่าโอกาสในการทำประตูของ
อืม
พาเลซอ่ะแม้จะไม่ตรงกรอบประมาณเก้าครั้งอ่ะ
ใช่มาเตต้าเอยซาเอยอย่างเงี้ยโอ้โหคือตีนมึงเป็นอะไรวะเวลาเจอซิตี้มันไม่คมวะเออ
เออ แล้ว แล้วมันมันไม่คมคือแบบแมนยูมึงไปเอาตัวนี้มาเลยนะอดัมวอร์ตัน คือแบบไอ้เหี้ยจ่ายเป็นหลุดจ่ายเป็นหลุด แล้วมึงก็จบสกอร์กันเองไม่ได้พาเลซอะแต่แบบอดัมวอร์ตันคือวางบอลโคตรดีไล่บอลแบบแม่งเนียนอะ
เออ อืม
ชอบเลยอะชอบพอๆกับของพาเลซไอ้ไม่ใช่ของ
ของใคร
อ่าอ่าฟอเรส
อ๋อไอตัวนั้นอะนะ
อ่าแฮนเดอร์สันอะแม่งอยากได้แมนยูมีข่าวว่าสองคนนี้กูขอสักคนหนึ่งเถอะ
ที อ่า
ซัมเมอร์ในช่วงมกรานี้
ทีนี้พอมาครึ่งหลัง พาเลซแม่งก็เหมือนไม่มีอะไรจะเสีย
เออ
บุกไปบุกมาลอยโดนสวนนะครับ เรียบร้อยลูกที่สอง
แม่งง่ายจัดเลยอ่ะแบบยิงเล่นทางไม่แรงมากแต่เล่นทางของฟิลโฟเดน
เออ อืม
แบบบอลแม่งผ่าน เหมือนลอดช่องแบบฟุบๆไปหมดเลยแต่ถามว่าแบบว่าพาเลซแม่งเปลี่ยนนะแบบโอ้โหแบบเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ แล้วก็
เอ็นเคเทียลงมาแล้ว เอ็นเคเทียจี๊ดนะ จังหวะสุดท้ายมียิงแบบติดบล็อกของไอ้ดอนมารุม่าเซฟเงี้ยเออแบบ
อืม แต่แต่ในฐานะเด็กเก่าอาร์เซนอล <laughs> แล้วในฐานะกองเชียร์อาร์เซนอลอย่างกูกูรู้สึก <laughs> มันก็ได้แค่นั้นนะเอ็นเกเทีย
เออ มันผมดูอารมณ์เหมือนแบบอ่ามาดูเออะไรนะของเชลซีอ่ะไอที่มันซื้อมา
มาดูเอเก้เหรอ
มาดูเอเก้ใช่ไหมเออมันดูแบบจี๊ดๆอ่ะแต่แบบพอมันถึงเส้นหลังปุ๊บแม่งไม่มีอะไร
เออ มันยิงไม่ไม่ค่อยแม่นอ่ะ เออ
อืม
แล้วก็จะจบเกม สองศูนย์ อยู่แล้ว
อืม
รู้สึกว่าเหมือนเหมือนฮาแลนด์หรือใครสักคนหนึ่งนี่แหละ ไปโดนเตะ หรือสักอย่างอ่ะโฉงฉาง
อ่า
แล้วก็เป็นฮาแลนด์ยิงจุดโทษเข้าไป แบบนิ่มๆ ก็คือ ความหวังกูแท็กนะ <laughs> ทีมลอนดอนกูแท็ก
กูว่ามัน
เออ
มันจบมาจากสองศูนย์ละ
ใช่นะครับ ทำให้แมนซิตี้ไล่ตามอาร์เซนอลสองแต้มเท่าเดิมนะครับ อืม ต่อมา เนี่ยครับไทเวียดาร์บี้ ไอเฮีย
ดาร์บี้แม่งมันจริงนะแม้แต่หนึ่งศูนย์เถอะ
ครึ่งแรกอ่ะ ผมแม่งเปิดอีกจอหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่าดูคู่นี้ ดูซันเดอร์แลนด์เจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็อีกจอหนึ่งดูซิตี้ ไอเหี้ยครึ่งแรกซันเดอร์แลนด์กับนิวคาสเซิลอ่ะ ไอเหี้ยบอลไม่เตะ ไอเหี้ยเตะคน
เตะคน
เออโคตรจะมันเลยเตะคนแบบล้มกันพกปักปกปักเลยเว้ย
<laughs> อืม
แล้วพอจบครึ่งแรกเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไร เริ่มครึ่งหลังมาแป๊บเดียว
อืม
ไอเฮียดราม่า น้องนิกจะบ่งบอลเคลียร์ไอสัตว์
<laughs> โอ้จบแล้วสถิตินิกกู
เออ แม่งไอเฮียแม่งเหมือนหม่งให้ซันเดอร์แลนด์อ่ะ
อืม
เออ ไอเฮียเหมือนหม่งทำประตูให้อ่ะ แบบโอ้โห แล้วแบบ
เข้าใจว่าฝั่งผิดไปหน่อย
เออ แล้วแบบ <laughs> ใครวะ แรมเดลอ่ะ แรมเดลแม่งก็เซฟไม่ได้หรอกเจออย่างเงี้ย
อืม
เออไอ้เฮีย คือ คือหลังจากนั้นน่ะนิวคาสเซิลแม่งพยายามแบบแก้ตัวเปลี่ยนตัวลงมาสู้อ่ะ แต่แบบไอ้เฮียกูก็เห็นมันล่อคนมากกว่าล่อบอลอ่ะ
อืม
จนตอนสุดท้ายอ่ะ ช่วงใกล้ๆจะจบเกมอ่ะโอ้โห
อ่า
แม่งเข้ามาลุมกัน
มีมีแบบนอกจอ
เออ สี่ใบเหลืองอ่ะ เออ ดีนะยังไม่ถึงแรไม่ถึงใบแดงอ่ะ แล้วก็มันจะมีเมื่อปีสองปีก่อนที่เป็น เอฟ เอ ครับ แล้วคู่นี้เจอกัน
<laughs> อืม
นิวคาสเซิลแม่งชนะ แล้วแบบรวมทีมถ่ายรูป เออ ในเซนต์เจมส์ปาร์ค วันนี้ซันเดอร์แลนด์ชนะ ซันเดอร์แลนด์แม่งรวมทีมถ่ายรูปกับกองเชียร์เอาคืน ไอ้เฮียแม่งแบบ
อืม
โอ้โห
คุยเขาคู่นี้บอกเลยว่าแน่นอนมันไม่ได้เตะในพรีเมียร์กันมาหลายฤดูกาลแล้วกลับมาเจอกันในพรีเมียร์ความเป็นดาร์บี้แมตช์อ่ะคือแบบแม่งทำ แม่งโคตรมีสีสันอะซันเดอร์แลนด์แบบก่อนเกมมันจะมีรูปแบบ
อ่า
ไม่ไม่ได้รูปแมวดำนะ มันรูปเหมือนเสือดำเลยนะ
อืม
ขย้ำนกอะ
เออ เออ
ขย้ำนกสาลิกา
เออ
แม่งโคตรเอาอะ แล้วก็
เออ
scoreboard มันไม่ขึ้นว่านิวคาสเซิลนะเว้ย มันขึ้นว่าอะไรนะคำว่าผู้มาเยือนอะ
อเวเหรอ
เออ มันไม่ใช่ away มันอะไรอลิสเตอร์อะไรเงี้ยสักอย่างอะเออมันแปลว่า
จอร์ดี้เปล่า
แปลว่าผู้มาเยือนอะ
ผู้มาเยือนอ่า
เออ มันไม่ขึ้นแบบเป็นเหมือนสกอร์แบบนิวคาสเซิลนะ
อืม
คือมันเหมือนแบบเหมือนมีอะไรแซวแม่ง ใส่มาหมดอะ
สำหรับใครที่อยากรู้ประวัติไทยเวียดาบี้หรือ
อืม
เวียไทยดาบี้นะครับ ก็คือลองไปดูช่อง ยี่สิบสอง Diary กับช่อง Main Stand ได้นะครับ
อ่า
เล่าละเอียดมาก อันนี้เราก็คงไม่มาเล่าเอง <laughs> เออ จะได้รู้ว่ามันเกลียดกันมาตั้งแต่ก่อนจะมีฟุตบอลอีกนะที่มันเกลียดกันอะสองเมืองเนี้ย
อืม ใช่
เออ
แล้วก็ถ้าใครแบบเป็นแฟนซันเดอร์แลนด์ก็ หนังเลย
ครับ Sunderland Till I Die ใน Netflix นะครับ
ที่ อืม ใน Netflix
สำหรับคู่นี้นะครับ ใครเป็นแฟน Sunderland หรือ Newcastle รู้สึกยังไงบ้างก็
อืม
Subscribe มาคุยกับพวกเราหน่อยนะครับ
ใช่ครับส่วน
เออ
นิวคาสเซิลก็มีให้พูดเหมือนกันก็คือ มันคือหนังที่ชอบดูมากตอนเด็กๆ
อ๋อ
Goal
โก
อืม
แต่ในนั้นมันมันไม่ได้มันไม่ได้บอกว่าตอนอ่า
มันอาจจะไม่ได้โฟกัส
ตอนเจอซันเดอร์แลนด์เป็นยังไง
สโม อ่า มันจะแบบไปดูแบบเหมือนเป็นแนวว่าอ่ะอยู่ในสโมสรนิวคาสเซิล
อืม
นะครับ
อันนี้เราให้ซันเดอร์แลนด์ทั้งคู่นะครับ
ใช่ เพราะว่ามองว่า
ส่วน อืม
เจ้าบ้าน
ใช่
แข็งแกร่ง
ส่วนคู่ซิตี้เนี่ย ผมแม่งแช่งแช่งซิตี้ผมเลยไปเลือกพาเลทคุณทอสแม่งเลือกแมนซี ผมผิดไปสองละ
อืม
เออ
ผมก็ผิดหนึ่งเพราะว่าวูฟเนี่ยผมก็เบียวคุณนั่นแหละ <laughs> ผมอยากให้มันชนะสักทีแต่เดี๋ยวเราไปรอไปฟัง
มันต้องชนะกูแหละ
<laughs>
แต่อีคู่เนี้ย กูผิด กูเชียร์เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านกูหลงป่า <laughs> คุณทอสถูก นอตติงแฮมฟอเรสต์กับท็อตแนมฮอสเปอร์ คือโอ้โห ลูกแรกที่ฟอเรสต์ยิงได้อะคือผมไปดูในไฮไลท์นะ
อือฮึ
คือแบบ โกแม่งส่งไปให้กองหลัง แล้วกองหลังแม่งเหมือนแบบเหมือนไม่เข้าใจอะว่าแบบเขาอยากให้แบบพักบอลวิคาริโออยากให้พักบอลแล้วก็ส่งกลับมาให้เขาไปแตะเว้ย
อืม
แล้วโดนฟอเรสต์กระชากยิง หาย เออ หลังจากนั้นปุ๊บ ก็เจอลูกแบบสุดยอดสุดยอดอะลูกยิงไกลทั้งสองลูกอะก็คือแบบ
อืม
โอ้โห จบเกม ถ้าใครที่เป็นแฟนสเปอร์ดูอยู่ก็คงจะหงุดหงิดอะเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยผู้บรรยายก็เป็นทั้ง อ่าไก่ป่า แล้วก็ต้นล่างทอง
อ่า
ซึ่งเป็นแฟนสเปอร์ทั้งคู่ คงอึดอัดไม่น้อยที่โดน
อืม
อย่างเงี้ย อืม แล้วเมื่อคลิปที่แล้วอะผมเพิ่งบอกไปว่า เฮ้ย สเปอร์มันผ่านช่วงเลวร้ายที่สุดไปแล้ว มันน่าจะขึ้นกับขึ้น ไอ้เหี้ยพอกูเจิมปุ๊บเรียบร้อยเลยเพื่อนบ้านสีขาว โอ้
อ่า เจ้าบ้านไอ้เจ้าป่าเขายังเก่งในบ้าน
อืม
ไว้ใจได้ว่ะฟอเรส
ก็เอาใจช่วยสเปอร์จริงๆนะ พูดพูดพูดเลย เพราะกูอยากให้สเปอร์ไปตบซิตี้ <laughs> ช่วยหน่อยนะครับ กลับมาสักที เออ
ต่อไปไว้เกือบเสียวตอนแรกเอ้ยเรามองอะไรไปวะ มองวิลล่าไหมเออ
วิลล่า วิลล่าทั้งคู่ คืออันนี้นะครับ liverpool สี่สิบห้า
เสียวแวบ
วินาที อันนี้ <laughs> สามสิบ วินาที
เออ
ทำลายสถิติ อืม
อืม
นะครับ <laughs> นิวเอ่อ เวสต์แฮมนำไปก่อนนะครับ อืม
ใช่ แล้วก็อ่าวิลล่ามาตีเสมอหนึ่งหนึ่งแล้วเวสต์แฮมก็นำสองหนึ่งเราก็แบบเอาแล้วนะ
ผม ผมมาดูตอน สองสอง แล้วอะเพราะว่าพอแมนซีมัน
อืม
มันนำแล้วผมค่อยมาดูอะเออ
ใช่ คุณแบรี่ยังแบบรู้สึกเลยว่า อะไรวะมาเก่งอะไรกับทีมกูแบบคือแบบแพ้มาใช่ไหม
เออ
ถ้าเวสต์แฮมชนะขึ้นมานี่ฮาเลยนะ
เออ แม่งขโมยแต้มกูเลย แต่สุดท้ายนะครับ ทีเด็ดของบอลอุนเอเมรี่ที่ใช้การ อ่า ปีกนะครับ ในการแบบทำเกมลุกหาพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นคอสหรือยิงเอง
อืม อืม
ก็มาแผงฤทธิ์ตอนนาทีที่เท่าไหร่วะ น่าจะ แปดสิบ กว่าๆ ถ้ากูจำไม่ผิดนะ
อืม
เออ ก็คือเกือบเกือบแปดสิบ ใช่ไหม
ใช่เพราะเจ็ดสิบเก้า
มอร์แกน เออ
ได้ประตู
มอร์แกนโรเจอร์รับจบนะครับ อย่างสวยงาม ทำให้แอสตันวิลล่าก็ตามอาร์เซนอลอยู่ สาม แต้มและอยู่ที่ สาม นะครับ
ใช่
สำหรับแอสตันวิลล่าก็จะไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหม
ใช่ ในนัดต่อไปที่ไม่มี อ่า นักเตะแอฟริกันที่ไปเตะแอฟริกันอ่ะ เออ
ครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเบนฟอร์ดก็เสมอลีดยูไนเต็ดไป หนึ่งหนึ่ง
อืม
อันนี้เราให้เบนฟอร์ดกันก็เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย นึกว่าจะ
ผม ผมก็ผิดไปเท่าไหร่วะ สามคู่เออ
อืม
คุณก็ผิดไป
น่าจะผิดคู่อาร์เซนอลอ่ะ
อาร์เซนอลแล้วก็เบนฟอร์ดมาเพราะว่าอืม
ใช่
นะครับ อ่ะ พวกเราก็สถิติใช้ได้นะครับ <laughs> สำหรับนัดนี้ <laughs> มันต่อ
กูต้องร้อง
นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ
นะครับ
ก็ใครที่เป็นแฟนซิตี้กับแอสตันวิลล่าช่วงนี้ก็คงจะตื่นเต้นไม่ใช่น้อย เพราะขนาดผมที่เป็นแฟนอาร์เซนอลยังร้อนรนไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
นะครับ ในขณะที่ liverpool ก็ไล่ขึ้นมาแล้วนะครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็มาดูกันว่าแมนยูจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ
ก็สกอร์เลียนแบบพี่ๆเขาเถอะขอร้อง
ไม่กลับด้าน
ไม่กลับด้าน
<laughs> ผมให้แมนยูไว้นะ แมนยูต้องมานะครับคืนนี้
เออ ผมทำใจกับบอลมัดไว้อยู่
อืม
อย่านะ แต่ว่าแมนยูคืนนี้นะครับ จากที่มีรายงานข่าวมาเนี่ย
อืม
หลังจากที่แมนยูในวันเนี้ย มันเป็นตารางที่นักเตะแอฟริกันเนชั่นคัพต้องไปรายงานตัวกับทีมชาติเนี่ย มีแผนว่าอาโมริมจะใช้ระบบ สี่สามสาม เอ
<laughs> หลังสี่เหรอ
อ ใช่
เฮ้ย นึกว่า นึกว่าหน้าสี่
เออ <laughs>
<laughs>
เออ ก็ดูกันไปครับว่าปรับเป็นยังไงอาจจะหลังสามเหมือนเดิมหรือสี่นะครับ เดี๋ยวรอดูกัน
ครับ อ่ะ สรุปลำดับตารางตารางคะแนนนะครับ อาร์เซนอลก็มี สามสิบหก คะแนนนะครับ จ่าฝูงตามมาด้วยซิตี้ตามมา
อืม
สอง คะแนน สามสิบสาม นะครับ แอสตันวิลล่า
สามสี่
เออ สามสิบสี่ แอสตันวิลล่า สามสิบสาม นะครับ ที่สี่เป็นเชลซีมี ยี่สิบแปด นะครับ
อืม
ที่ห้าก็ยังเป็นคริสตัลพาเลซนะครับ ถึงแม้ว่าจะแพ้ซิตี้นะครับ ที่หก พี่ๆเขามาแล้วครับ มี ยี่สิบหก
มา
คะแนน แล้วก็
ซันเดอร์แลนด์
ซันเดอร์แลนด์ที่ชนะนิวคาสเซิลก็มาที่เจ็ด
นะครับ
คืนนี้นะครับ ถ้าแมนยูชนะเก็บสามแต้มได้ก็จะขึ้นที่
ที่ห้า
ห้าป่ะเออนะครับ
ใช่ จะขึ้นที่ห้าตามเชลซีอาจจะตามเรื่องลูก
ประตูได้เสีย
ประตูได้เสีย
นะครับ
นะครับ อืม
อืม แล้วก็เอเวอร์ตันที่เก้านะครับ ที่สิบเป็นไบรตัน
ใช่
ที่สิบเอ็ดเป็นสเปอร์ ที่สิบสองเป็น
ใช่ยี่สิบสองคะแนน
นิวคาสเซิล แม่งนกมาอยู่ที่เดียวกันเลย สิบสาม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเป็น
อืม
เอ้ย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ แล้วก็ฟูลแลมนะครับ ที่สิบสาม ที่สิบสี่ก็เป็น
เบนฟอร์ด
เบนฟอร์ด ที่สิบห้าก็เป็นบอร์นมัธ โดยที่สิบสามถึงที่สิบห้านี้มีแต้ม ยี่สิบ คะแนนเท่ากันนะครับ ส่วนโซนหนีใต้ ฟอเรสต์มี สิบแปด นะครับ ลีดมี สิบหก เวสต์แฮมมี สิบสาม เบอร์ลี่มี สิบ และวูฟมี สอง คะแนน ดังนั้นโซนเนี้ยตั้งแต่ที่เท่าไหร่นะ ที่ สิบสอง ลงไปเนี่ย สลับตำแหน่งกัน ไอ้ที่ สิบสาม ลงไปเนี่ย สลับ สามารถสลับตำแหน่งกันได้อย่างรวดเร็ว ถ้าได้ สาม แต้มนะครับ
อืม
ก็มาลุ้นกันนะครับ
ใช่ แมนยูถ้าจะขึ้นไปในกลุ่มแบบลุ้นฟุตบอลยุโรปคืนนี้ก็ต้องชนะตามเขาไปนะ
อ่ะ อืม ใครยิงดีคืนนี้
ไอ้ใครยิงดีอยากให้เมสันเมาท์ยิงต่อว่ะ แม่งชอบความความเล่นของมันจริงๆนะ
อืม ผมอยากให้ดาโลยิงอ่ะ
เออ ดาโลก็ได้นะ ดาโลนี่ดีมาสองนัดแล้ว
เออ
มีจุด
ทุ่มไกล
จุด เออจุดแบบ
แอสซิสต์
เปลี่ยนใช่ แอสซิสต์หรืออะไรเงี้ย ทำได้ดี
อืม
เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันครับว่าจะได้ดีขนาดไหน แม่งตื่นเต้นว่ะ
ครับ โอเค สำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้แล้ว ยังไม่ได้กด Subscribe ให้เรา อยากจะขอกด Subscribe Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราหน่อยครับ กดติดตามให้หน่อย
ครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ Subscribe ของเรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด Subscribe แล้วขอบคุณนะครับที่ Subscribe กันก็อย่าลืมมาพูดคุยกันได้ครับ เป็นแฟนทีมอะไร เพราะผมเชื่อว่าเยอะแยะมากมายแน่นอน
ครับ ครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมแม่งอยากจะไปบ่นอาร์เซนอลแย่แล้วครับ
<laughs> โอเค
โอเคครับ นั้นผมแบรี่พีแซสาวกอาร์เซนอล
ครับ ผมท็อตปีศาจแดง
ขอลาไปก่อนสำหรับการสรุปนัดที่ สิบหก นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ